Roblox แพลตฟอร์มที่มีเกมสนุกๆ ให้เล่นมากมาย เป็นล้านล้านเกม และแน่นอนว่าเกมเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากอากาศ เบื้องหลังเกมเหล่านี้มีคนสร้างเกมมันขึ้นมา โดย game developer ผู้พัฒนาเกม หรือผู้สร้างเกมนั่นเอง เกมไหนที่คนเล่นเยอะ นอกจากเกมจะดัง ยังสามารถทำให้ผู้สร้างเกม รวยแล้วก็ดังมากๆได้อีกด้วย กลายเป็นคนที่คนในชุมชน Roblox เคารพ นับถือ และให้การยอมรับทำให้ผู้พัฒนาเกมบางคนได้ใช้ชื่อเสียงของตนเองไปทำในสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้อง เอาเปรียบ เอฟ ซี ของตนเองใช้ความดังแลกกับสิ่งบางอย่างที่พวกเขาต้องการ หรือที่ร้ายไปกว่านั้น คือการใช้ความดังของตัวเอง ชักชวนคนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งการกระทำเหล่านั้นสุดท้ายแล้วก็ได้นำพาพวกเขาไปสู่ตำรวจถูกจับเข้าคุก เฮ้สวัสดีแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเจมินครับ Lazy Minday ในซีรีส์ Dark Minday เรื่อง Dark จากเกม ตอน สาม ผู้สร้างเกมที่ถูกจับเข้าคุก ทั้ง สาม เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องจริงทั้งหมด และเจมินได้แปะแหล่งอ้างอิงข้อมูลไว้ด้านล่างแล้วนะ ใครที่อยากอ่านข้อมูลต่อเพิ่มเติมสามารถไปอ่านดูกันได้เลย ก่อนเริ่มเราอาจจะขอฝากทุกคนไว้ก่อนนิดนึงว่า ไม่ใช่ผู้สร้างเกมทุกคนที่เป็นแบบนี้ เรามั่นใจว่าในสังคม Roblox ของเรา ยังมีผู้สร้างเกมที่นิสัยดีที่น่ารัก แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในสังคมอีกมากมาย คลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อการศึกษา และการเตือนภัยบนโลกออนไลน์ และเนื้อหาบางส่วนในคลิปเกี่ยวข้องกับความรุนแรงต่อเยาวชน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ฟ้าร้องหนักมากวันนี้ขนาดว่าหน้าต่างแบบกึ่ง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 จะพังลงมาเลยอะเวอร์มาก
Huh?
อันนี้แค่ฟ้าร้องฝนไม่ตกนะเนี่ย ช่วงนี้บ้านใครพายุเข้าบ้าง คอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะ เรื่องที่ หนึ่ง Arno Castillo หรือ Jadon Cheleski อายุ ยี่สิบห้า ปี บัญชี Roblox doctorrofatnik หรือ The Jetterman อาร์ บี แอล เอ็กซ์ ผู้สร้างเกม Sonic Eclipse Online หรือ Sonic Simulator เป็นเกมแนวแข่งวิ่งที่ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครจากใน Sonic มาเล่นได้ และก็เป็นหนึ่งในเกมที่คนเล่นเยอะมาก เขาถูกจำคุก สิบห้า ปี ในปี สองพันยี่สิบสอง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่นามสมมติว่าเจน เธอได้พบกับเพื่อนใหม่ระหว่างที่เล่น Roblox ซึ่งชายคนนั้นได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อเจดันเชดเลสกี้ หนุ่มผมบลอนด์ตาสีฟ้าและหุ่นดีมีกล้าม ส่วนใครที่เล่น Forsaken อาจจะคุ้นๆชื่อเชดเลสกี้อยู่ใช่ไหม เพราะเขาเป็นตัวละครที่มีต้นแบบมาจากอดีตแอดมินใน Roblox ที่ชื่อว่าจอห์นเชดเลสกี้ เจดันเชดเลสกี้เขาบอกว่าเขาคือน้องชายของจอห์นเชดเลสกี้ เจดันบอกเจนว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยให้เจนมีโอกาสได้งานในอุตสาหกรรมเกมเลยนะ เจดันเนี่ยได้สร้างเกมใน Roblox ที่มีชื่อว่า Sonic Eclipse Online เกมของเขามีผู้เล่นเยอะมาก และเจดันชอบเล่าให้ เอฟ ซี ของเขาเนี่ยฟังว่าเกมนี้ที่เขาสร้างเนี่ยรายได้ดีมากเลยนะ และเขาก็มีรถหรูขับอีกด้วย แถมเขาเนี่ยยังเป็นหนึ่งในผู้สร้างเกมที่รวยที่สุดใน Roblox นะ เจดันเนี่ยได้ซื้อของแพงๆมากมายให้กับเจน ส่งของเหล่านั้นไปให้เจนถึงที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นถุงมือสำหรับใช้ในการวาดรูปบนแท็บเล็ต ขาตั้งแท็บเล็ต Mac Smart และคอมพิวเตอร์ Wacom Mobile Studio Pro สิบสาม เจดันได้ทำให้เจนเชื่อว่าเขาคือคนที่รักเธอ ส่วนครอบครัวคือศัตรูของเธอ เจดันได้วางแผนในการใช้ Uber หรือแอปเรียกรถแบบ Grab อะไรแบบนี้ แต่ Uber เนี่ยเป็นบริการที่นิยมมากในประเทศอเมริกา เขาได้เรียก Uber ให้ขับรถไปรับเจน ทั้งๆที่รัฐที่ทั้งสองอยู่ไกลกันม มากๆ เจนอยู่ที่อินเดียนา ในขณะที่เจเดนอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ คือไกลมากๆ ขนาดค่ารถไปกลับเนี่ย หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท อ้าว แล้วทำไมเจเดนถึงไม่ขับรถหรูแบบที่เขาบอกไปรับเจนล่ะ ความจริงของเจเดนนั้นก็คือ เขาไม่มีรถหรู เขาไม่ใช่หนุ่มผมบลอนด์ตาฟ้าร่างกายแข็งแรงกำยำกล้ามโตด้วย นั่นเป็นเพียงแค่รูป เอ ไอ ที่เขาได้สร้างขึ้นมา และสำหรับใช้โพสต์บนโซเชียลมีเดียของเขา ตัวจริงของเจเดนเป็นชายวัย ยี่สิบสอง ปี รูปร่างอ้วนเตี้ย ยิ่งไปกว่านั้น เจเดนเชลเลสกี้ไม่ใช่น้องชายของจอห์นเชลเลสกี้ แต่ชื่อจริงๆของเขาคืออาร์โนแคสติโลไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับจอห์นเชลเลสกี้ และเมื่อเขาได้พาเจนกลับมาถึงที่บ้านที่นิวเจอร์ซีย์ เขาก็เริ่มได้ทำการพฤติกรรมที่ไม่ดีล่วงเด็กหญิงเจนหลายครั้ง จับเธอไว้ที่บ้านหลายวัน ควบคุมเรื่องการเป็นอยู่ของเธอ เรื่องอาหารที่เธอกิน และให้เธออยู่แต่ในห้องเล็กๆ พอเขารู้ว่าเจนกลับบ้านเองไม่ได้ ครอบครัวของเจนพยายามตามหาตัวเธอแล้วก็แจ้งตำรวจ จนกระทั่ง แปด วันหลังจากที่เจนโดนจับตัวไป ในระหว่างที่เขาและเจนกำลังเดินอยู่หน้าบ้าน ตำรวจได้มาจับกุมตัวเขาและพาเจนกลับบ้าน อาร์โนถูกตัดสินให้จำคุกในเรือนจำกลาง สิบห้า ปี ข้อหาพาตัวผู้เยาว์ข้ามรัฐ โดยมีเจตนาร่วมและล่อลวงข่มขู่ผู้เยาว์ ส่วนผู้เล่นในชุมชนเกมของเขาก็ยังเคยออกมาแฉเขาอีกด้วยว่าเขาได้มีการพูดคุยกับเยาวชนยังไง อาร์โนเคยแคปหน้าจอ ซึ่งข้อความเหล่านั้นเป็นข้อความที่ไม่เหมาะสมเลยในการส่งคุยกับเยาวชน เป็นข้อความที่มีเนื้อหาล่อแหลม หลังจากนั้น Roblox ได้แบนบัญชีของอาร์โนและภายหลังเกม Sonic Eclipse Online ที่เขาสร้างก็ถูกลบออกจาก Roblox อีกด้วย เนื่องจาก Sega เจ้าของลิขสิทธิ์ของเกม Sonic ได้มาร้องเรียนเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ของเกมเกมนี้ เรื่องที่สอง มิคาลี แมคเคลโอสัน บัญชี Roblox simbuilder ผู้สร้างเกม Vehicle Simulator เกมแนวขับรถ ขับพาหนะต่างๆสำรวจโลกใน Roblox ซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมดังด้วย ถูกจำคุก หนึ่ง ปี เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้น Roblox ได้มีการจัดงานประจำปี หลายๆ คนคงอาจจะเคยเห็น งานชื่อว่า Roblox Developer Conference เป็นงานรวมตัวของเหล่าอินฟูและผู้พัฒนาเกม รวมถึงผู้บริหาร ซี อี โอ ของ Roblox ก็มางานนี้กันอีกด้วย แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันที่สุดของการมาร่วมงานนี้ก็ได้เกิดขึ้น ใครจะไปคิดว่าการไปร่วมงานเกมจะเจอกับตำรวจที่มาจับผู้พัฒนาเกมกลางงาน นี่เป็นหนึ่งในข่าวที่ดังที่สุดในสังคมแวดวงผู้พัฒนาเกม Roblox ในปี สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้ งานนี้ของ Roblox จริงๆ แล้วเป็นงานที่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถเข้าไปร่วมงานได้ด้วยนะ ต้องมีจดหมายเชิญจาก Roblox เท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปร่วมงานได้ ถ้าเขาโดนตำรวจจับงั้นแปลว่าเขามีประวัติไม่ดีมาก่อนหรือเปล่า แล้ว Roblox จะชวนชายคนนี้ที่มีประวัติไม่ดีมาร่วมงานทำไม คำตอบจริงๆแล้วคือเปล่า Roblox ไม่ได้ชวนมิคาลี่มาร่วมงานด้วย Roblox เคยชวนมิคาลี่มาร่วมงานในปี สองพันยี่สิบสอง คือปีก่อนหน้าปีที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่ในปี สองพั พันยี่สิบสาม ปีที่เกิดเหตุการณ์นี้ Roblox ไม่ได้ส่งจดหมายเชิญมิคาลีแต่มิคาลีก็ได้มาปรากฏตัวที่งานของ Roblox ด้วย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ Roblox ก็เลยขอดูบัตรเข้างานของมิคาลีซึ่งมิคาลีได้ตอบว่าเขามาสายหนึ่งวันเขาเลยไม่มีบัตรคล้องคอสำหรับไว้เข้างานคาดว่ารปภก็เลยพยายามอธิบายเขาว่าถ้าเขาไม่มีบัตรหรือว่าจดหมายรับเชิญจากทาง Roblox เนี่ยคุณไม่สามารถเข้างานได้นะมิคาลีได้บอกกับรปภว่าเขาคือใครและได้เอาบัญชีของเขาให้รปภดูอีกด้วยแต่นี่ก็คือจุดที่เจมินแอบงงนิดนึงว่าการที่เรามีบัญชีที่อาจจะดูน่าเชื่อถือหรือมีผู้ติดตามเยอะมันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นบัตรผ่านเข้าทุกประตูบนโลกใบนี้ใช่ไหมมิคาลีบอกว่ารปภเนี่ยไม่ฟังเขาเลยและผลักรปภรปภเลยรีบได้โทรแจ้งตำรวจว่ามีชายที่มีพฤติกรรมรุนแรงอยู่ที่งาน Roblox ให้รีบมาด่วนเมื่อตำรวจมาถึงที่งานตำรวจพยายามที่จะเข้าไปคุยกับมิคาลีแต่มิคาลีก็ได้จู่โจมตำรวจทั้งที่ตรงนั้นก็มีตำรวจอยู่ตั้งหลายนายระหว่างที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาก็ได้พูดออกมาว่าเขามีปืนอยู่ในรถตำรวจก็เลยรีบจับกุมเขาแล้วพยายามที่จะเอาเขาไปที่สถานีตำรวจแต่มิคาลีพยายามจะหลบหนีตำรวจก็เลยต้องถึงขั้น pin down หรือจับตัวเขากดลงกับพื้นเพื่อไม่ให้ก่อความไม่สงบหรือเกิดความวุ่นวายมากไปกว่านี้จังหวะนั้นเหล่าอินฟูที่อยู่ในงานของ Roblox ต่างเอากล้องขึ้นมาถ่ายเลยกลายเป็นภาพนี้ที่ไวรัลมากในโลกโซเชียลเพราะมันแปลกมากที่จะเห็นคนไปร่วมงาน Roblox ว่าตำรวจกำลังจับกุมคนอยู่ที่งานเกมซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่น่าจะเกิดขึ้นในงานเกมหลังจากนั้นมิคาลีก็โดนนำตัวออกไปจากงาน Roblox มิคาลีถูกจับในข้อหาซ่อนอาวุธปืนไว้ในรถทิ้งปืนไว้ในรถที่ไม่มีคนดูแลมีกระสุนทะลุเกราะและมีแมกกาซีนแบบความจุสูงมิคาลีถูกจำคุกหนึ่งปีซึ่งในเหตุการณ์วันงานที่เกิดขึ้นนั้น Roblox ถึงกับต้องระงับกิจกรรมประกาศรางวัล Roblox Innovation Award เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงาน Roblox ได้แบนบัญชีของมิคาลีอีกด้วยในส่วนของเกม Vehicle Simulator ของมิคาลีจำนวนผู้เล่นของเกมนั้นก็ลดลงเป็นอย่างมากเพราะพฤติกรรมของเขาได้ทำลายชื่อเสียงของตัวเองจนหมดสิ้นซึ่งถ้าเราไปขุดประวัติของมิคาลีแล้วเนี่ยจริงๆเขาเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาเกมของ Roblox ที่มีดราม่าเยอะมากเขาเคยมีประเด็นเรื่องความขัดแย้งกับผู้พัฒนาเกมคนอื่นๆพูดจาไม่ดีดูถูกผู้พัฒนาเกมในทีมบางคนเคยออกมาเล่าในประสบการณ์ที่เคยทำงานกับมิคาลีแล้วบอกว่ารู้สึกไม่ดีกับการทำงานกับเขาเลยแต่ในปัจจุบันมิคาลีได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองมิคาลีก็ได้โพสต์ใน X ถึงโปรเจกต์สารคดีแนวดราม่าที่เขากำลังทำอยู่อีกด้วยและเรื่องราวสุดท้ายนี้ไม่ใช่ผู้สร้างแมปใน Roblox แต่เป็นเรื่องราวของผู้สร้างเกมคนหนึ่งเรื่องที่สามเชนแพทริกเพนแซกถูกจำคุกสิบสามปีชื่อบัญชี Roblox Xbox Diamond Girl สองหกแปดสาม ถ้าไป search ชื่อนี้ใน Roblox ดูเนี่ยจะเห็นว่าใน bio หรือประวัติเขามีเขียนข้อความด้วยว่า follow me if you agree with what I did ซึ่งแปลได้ว่ากดติดตามฉันด้วยนะถ้าคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันทำบอกก่อนว่านี่เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคือบัญชีจริงๆของเขาหรือว่าเป็นบัญชีที่มีบางคนได้สร้างแฝงขึ้นมาว่าเป็นเขาแต่ถ้าเป็นบัญชีของเขาจริงบอกเลยว่าฟังดูน่ากลัวมากถ้าพวกเราได้รู้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป มีใครเคยดู Squid Game บ้าง ตัวละครเซลส์แมนหรือผู้จัดหาผู้เล่นสำหรับเข้ามาเล่นใน Squid Game เนี่ย เขาได้ใช้วิธีในการเล่นเกมกับเหยื่อใช่ไหม เริ่มจากแข่งเกมง่ายๆ อย่างตักจี แล้วก็ให้เงินรางวัลน้อยๆ พอเหยื่อได้เงินก็จะรู้สึกว่าแค่เล่นพลิกกระดาษเนี่ยก็ได้เงินแล้ว ง่ายจริงๆเลย ซึ่งนั่นไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้น เพื่อที่เซลส์แมนจะได้ชวนเหยื่อ ล่อเหยื่อเข้ามาเล่นเกมที่อันตรายกว่าเดิม ซึ่งเมื่อเหยื่อรู้ตัวอีกที ก็มักจะสายไปเสียแล้ว เชนไม่ได้เป็นคนสร้างแมปใน Roblox เขาเป็นชายวัย สี่สิบห้า ปี ที่แฝงตัวเข้าไปในแมปต่างๆของ Roblox แล้วทักหาเด็กๆผู้ชายในแมปต่างๆของ Roblox เพื่อชวนเล่นเกมที่มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างจากเขา กฎง่ายๆนี้ก็คือ เขาจะให้เงินเด็กผู้ชายเหล่านั้น ถ้าเด็กผู้ชายเหล่านั้นส่งรูปล่อแหลมอนาจารมาให้เขา ซึ่งเมื่อเด็กผู้ชายส่งรูปล่อแหลมไม่ดีเหล่านี้ให้กับเชนแล้ว เขาก็จะส่ง Robux ให้เป็นการตอบแทน แต่การส่งรูปเหล่านี้ไปให้เชน ฟังดูเหมือนเป็นแค่การแลกเปลี่ยนง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันเปรียบได้ดั่งการเข้า Squid Game เชนจะเก็บรูปเหล่านั้นของเด็กๆไว้ แล้วเมื่อไหร่ที่เด็กๆทำทีท่าว่าจะเลิกคุยกับเชน ไม่ออนไลน์ หรือหนีหายไป เชนจะทักหาซ้ำๆและข่มขู่ว่า ถ้าไม่ทำตามที่เขาบอก เขาจะแบล็กเมลและนำรูปเหล่านั้นไปแฉ ไปโพสต์แพร่กระจายให้คนอื่นรู้ให้หมด จนเด็กๆกลัวและต้องยอมทำตามที่เขาบอก เหมือนใน Squid Game ที่ว่าถ้าคุณเข้าเกมแล้ว คุณไม่เล่นต่อ คุณจะต้อง กับเด็กๆที่เป็นเหยื่อของเชน ถ้าไม่ทำตามที่เชนบอก ชีวิตจะถูกทำลาย แต่ในที่สุดเชนก็ถูกจับกุม ซึ่งรายงานยังได้คาดอีกว่าเชนน่าจะมีเหยื่ออยู่หลายรายเลย เซลส์แมนใน Squid Game อาจจะมีหลายนามบัตรในกระเป๋าไว้สำหรับล่อให้คนเข้ามาเล่นใน Squid Game ส่วนเชนเขามีบัญชีของเหล่าเด็กๆ ที่เตรียมทักไปยื่นข้อเสนอ และกลายเป็นเหยื่อในที่สุด เชนถูกตัดสินให้จำคุก สิบสาม ปี เรื่องราวของทั้งสามที่ได้เล่าให้ฟังกันในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวในชีวิตจริงที่เกิดขึ้นจริง มันทำให้เราได้เห็นว่าโลกออนไลน์ของเรามีคนหลากหลาย ถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้เจอคนดี เจอมิตรภาพดีๆในเกม แต่ถ้าเราโชคร้าย เราอาจจะเจอคนที่ไม่หวังดี หรือคนที่ตั้งใจมาหาผลประโยชน์จากเราก็เป็นได้ และเหมือนกับที่เจ้มินได้พูดไปตอนต้นคลิป สุดท้ายแล้ว ผู้สร้างเกม ผู้พัฒนาเกมดีๆ ก็มีอีกหลายคน หรือไม่ว่าจะใครที่อาจจะดังหรือรวยกว่าเรา นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาอาจจะเป็นคนดี หรือจะเป็นคนที่หวังดีกับเราเสมอ ระวังความปลอดภัยบนโลกออนไลน์กันด้วยนะทุกคน เจ้มินเป็นห่วง สำหรับคำศัพท์ใหม่ภาษาอังกฤษประจำคลิปนี้ เจ้มินสรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้เจ้มินมาเล่าเรื่องไหนกันต่อ คอมเมนต์บอกเจ้มินได้นะ สำหรับคลิปนี้เจ้มินขอลาไปก่อน See you next video. Bye bye.